ฤดูกาลต่างๆที่หมุนเวียนไปเป็นส่วนสำคัญทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนตามไปด้วย ภาคใต้เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนในเดือนมีนาคม น้ำในทะเลสาบสงขลาก็มีความเค็มเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งมีผลให้พืชน้ำและสิ่งมีชีวิตอื่นๆในน้ำเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกัน ทะเลสาบสงขลาเป็นแหล่งพึ่งพิงทางธรรมชาติที่สำคัญของคนในละแวกนี้ โดยเฉพาะการประมง และมีสาหร่ายชนิดหนึ่ง เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในน้ำเค็ม ชาวบ้านสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ทั้งรับประทาน และนำไปขาย เด็กๆหลายคนจึงใช้เวลาในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา หารายได้จากการเก็บสาหร่าย เพื่อเตรียมเป็นค่าใช้จ่ายในตอนเปิดเทอมค่ะ เห็นเป็นท้องน้ำกว้างเกือบสุดสายตาอย่างนี้ไม่น่ากลัวหรอกนะคะ เพราะทะเลสาบสงขลาน้ำไม่ค่อยลึกค่ะ ความลึกเฉลี่ยประมาณ1เมตร80เซนติเมตรเท่านั้น บริเวณชายฝั่งที่เด็กๆกำลังจะไปหาสาหร่าย มักจะลึกประมาณ1เมตรค่ะ ก็ประมาณอกหรือคอเด็กหญิงชั้นประถมปีที่5อย่างเขียดคนนี้ เด็กหญิงเขียดหรือสิริรัตน์มะเดื่อ อยู่ชั้นประถมปีที่5โรงเรียนวัดแหลมพ้อ บนเกาะยอ เรียนอยู่ชั้นเดียวกับอ้อย เด็กหญิงสิริเพนทีปะรักษพันธ์ ส่วนเด็กหญิงตัวเล็กเป็นน้องของอ้อยค่ะ ชื่อแอน คนนี้ก็คือจุก
เข่งลงหรือเปล่า
เป็นรุ่นพี่อยู่ชั้นประถมปีที่ 6 โรงเรียนวัดแหลมพ้อเช่นกัน
โอ้ยสบายมากแค่นั้นเข่งเราลงหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง อ้อนตัวเล็กที่สุดเลยเนี่ยพี่นกชักสงสัยแล้วว่าอ้อยจะลงไปได้หรือคะ
เคยลง
เหรอลึกเท่านี้เลยเหรอคะ ลึกกว่านี้ไหวไหม หรือแค่นี้เคยลึกที่สุดละ
ลึกที่สุดแล้ว
แล้วเวลามาเก็บสลายเนี่ยมากันตอนไหนล่ะคะ
ตอนเช้าค่ะ
อ่ะทำไมถึงชอบมาตอนเช้า
ก็แบบ มันมาพร้อมเพื่อน
คนอื่นๆเข้ามาตอนเช้ากัน
ค่ะ
มาตอนเช้ามันดียังไงล่ะคะ
ได้เก็บไม่หลังเพื่อน
โอ้ได้มาเก็บก่อนชาวบ้านเขา
ถ้ามาช้า เก็บได้น้อยส่วนมากนะ
อืมค่ะ ทำไมอ้อยถึงชอบมาเก็บสาหร่ายตอนเช้าล่ะคะ
เพราะแดดมันไม่ร้อน
อืมอ้าวแล้วอยู่ในน้ำนี่มันร้อนด้วยเหรอคะ
หน้ามันร้อนค่ะ
เออใช่เราต้องโผล่หน้าขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
อืมแล้วอย่างเวลาลงไปแล้วเนี่ยพอเราจะเริ่มต้นเนี่ยนะเราเริ่มตรงไหนบ้างล่ะคะทำยังไงบ้างล่ะคะ
ก็ลงมา
กระโดดลงไปเลย
กระโดดลงมา
<laughs> แล้วทำยังไงต่อล่ะว่ายน้ำ
แล้วถ้ามีเข่งก็เอาเข่งผูกไว้ที่เอว
อืมอืม
แล้วก็ เดินใช่
อืมค่ะ
ถ้ามือไม่ถึงก็ใช้เท้า
ใช้เท้าทำยังไงล่ะคะ
คีบ
คีบสลายขึ้นมาเลย
ค่ะถ้ามือไม่ถึงใช้เท้าคีบ
อืม เออ ค่ะแล้วโดยมากแล้วเด็กๆใช้เท้าหรือใช้มือล่ะคะ
ใช้เท้า
เออเพราะเราตัวเล็กใช่ไหมคะ การเก็บสาหร่ายใต้ทะเลสาบทำกันทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ โชคดีที่สาหร่ายผมนางชอบขึ้นในน้ำตื้น การเก็บสาหร่ายจึงสะดวกพอสมควร การหัดเก็บสาหร่ายไม่ยากเลยค่ะ ก็อย่างที่เด็กๆบอก คือมักจะใช้เท้าควานหา พอพบต้นสาหร่ายผมนาง ซึ่งเอนไปมาในน้ำ ก็ใช้เท้าคีบขึ้นมา แล้วรีบเอามือคว้า ก็จะได้สาหร่าย จะได้ครั้งละมากหรือน้อย ก็แล้วแต่ว่าตรงนั้นมีสาหร่ายชุมหรือไม่ พอเก็บได้ก็เอาใส่เข่ง ซึ่งผูกไว้กับโฟมให้ลอยน้ำ สาหร่ายผมนาง จัดเป็นสาหร่ายประเภทวุ้นค่ะ พบได้ทั่วไปแถบอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีการเก็บสาหร่ายผมนางตามชายฝั่งหลายจังหวัด แต่ที่ทะเลสาบสงขลานี้มีมากเป็นพิเศษ สาหร่ายผมนางนี้ต้นกลมๆค่ะ อวบน้ำ ผิวสาหร่ายมักจะเรียบ แต่บางทีก็มีเม็ดตุ่มๆ เพราะว่ากำลังจะแพร่พันธุ์ด้วยสปอร์ จุก เขียด และอ้อยบอกว่า อยากเอาเงินที่ได้จากการเก็บสาหร่ายนี้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนหลายอย่าง จุกว่ายน้ำเก่งค่ะ เขียดกับอ้อยยังว่ายน้ำไม่เป็น ถึงจะว่ายเป็นหรือไม่ ก็ขยันเก็บสาหร่ายกันมากในช่วงปิดเทอม นอกจากได้สาหร่ายแล้ว ก็ได้เล่นน้ำสนุกไปเลยค่ะ นอกจากจุกเขียดและอ้อยแล้ว เด็กคนอื่นๆก็มาเก็บสาหร่ายผมนางด้วยนะคะ คนว่ายน้ำเก่งก็มากันเอง คนที่ยังว่ายไม่เก่ง ก็มากับผู้ใหญ่ น้องแอนยังเล็กต้องอยู่กับแม่ตลอดเวลาค่ะ สาหร่ายผมนางเอาไปใช้ทำประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ
สาหร่ายพวกนี้นี่เขาใช้ทำอะไรบ้างล่ะคะ
เขาปลากินขาย
เหรอ
ขายแล้วก็กิน
ขายแล้วก็กินแล้วเด็กๆเนี่ยเก็บมาทำวุ้นได้ด้วย แล้วเด็กๆเก็บไปนี่เก็บไปทำอะไรคะ
ก็ขาย
ทั้งกินทั้งขายเลย แล้วขายมากหรือกินมากนี่ได้อีก
ขายมากกว่า
ขายมากกว่าเลยคะแล้วเด็กๆเอาไปขายเนี่ยได้สตังค์เอาไปทำอะไรอะ
เอาเสื้อผ้านักเรียนกระเป๋า
ที่ชายทะเลสาบสงขลาเป็นแหล่งชุมนุมของเด็กๆหลายคนค่ะต่างพากันมาหาสาหร่ายผมนางสมบัติแห่งท้องทะเล
คลื่นสวยและหาดทรายขาว พาให้ใจเราเบิกบาน รีบมาช่วยกันทำงาน สนุกสนาน ทำงานกับทะเล ตามหาสาหร่ายสีเขียว รอเดียวแป๊บเดียวจะมา ช่วยกันดูช่วยกันมองหาสาหร่ายจ้าออกมาไวๆใบเขียวกระดิกไว้ไว้สายไปตามน้ำพัดพา เจ้าคงไม่กล้าออกมา อย่ากลัวเลยนะฉันจะพาไป ใบเขียวกระดิกไว้ไว้สายไปตามน้ำพัดพา เจ้าคงกลัวไม่กล้าออกมา สาหร่ายจ้า ฉันนั้นใจดี
โอ้ยเต็มหน้าอ้าวขึ้นไปคนที่สอง ยังไม่เหยียบได้อ่ะเท้าเหยียบ ท่าไหนของมันวะเนี่ย
โอ้น้ำเต็มแล้ว
ระวัง
โอ้
เลือดอะอย่างนั้นให้เลือดแกงขึ้นได้ให้เลือดไม่แกงขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวดู
รับรองคว่ำแน่นอน
นี่ จุกลุงเขาทำอะไรอยู่
ลุงเขากำลังขุดหาสาหร่ายในกระชัง
เป็นสาหร่ายยังไงคะลูก
สาหร่ายที่เลี้ยงไว้ใน อวนที่ผูกกับเชือก
เอ๊ะการเอาสาหร่ายมาไว้แบบนี้เนี่ยกับการไปเก็บเองเนี่ยแบบไหนมันดีกว่ากันล่ะคะ
เอาสาหร่ายมาไว้อย่างนี้
มันดียังไงล่ะคะ
เวลาเราไม่ต้องไปไกลแล้วก็ กว่าจะหาเจอมัน ก็นานเหมือนกัน แล้วถ้านี้ยกเชือกเข้าแล้วก็ได้เลย
นี่ทุกกระชังนี่เป็นกระชังสาหร่ายหมดหรือเปล่าคะ
กระชังที่เห็นโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำบางส่วนนี้
เป็นกระชังสาหร่ายหมดเลย
เป็นกระชังเลี้ยงสาหร่ายผมนางทั้งนั้นเลยค่ะ
เอาเสียแล้วมั้ง
คนนิยมเพราะลงทุนน้อยเลี้ยงง่าย คุณลุงคนนี้บอกว่า เริ่มเลี้ยงในเดือนมีนาคม
เขาเก็บสาหร่ายที่มันติดอยู่ในเชือก
ประมาณเมษายนถึงพฤษภาคม แค่เดือนกว่าๆ ก็เก็บสาหร่ายมาขายได้แล้ว สามารถทยอยเก็บไปได้เรื่อยๆ จนถึงเดือนตุลาคมโน่นล่ะค่ะ พอเข้าหน้าฝนมีน้ำฝนลงมามาก
อันนี้มันเพิ่งเริ่มเหรอคะลุง
ทะเลสาบสงขลาจะมีน้ำเค็มน้อยลง สาหร่ายก็จะหยุดเติบโตแล้วก็จะงอกงามขึ้นมาใหม่ เมื่อฤดูร้อนมาถึงในเดือนมีนาคมปีหน้า พอมาถึงชายฝั่งก็เขย่าเข่งให้สาหร่ายสะอาด
การเริ่มต้นที่จะตากสาหร่ายนี่เขาต้องทำยังไงบ้างล่ะคะ
ต้องเอาเด็ดหอยออก แล้วก็เอาไปตากได้ แล้ว
พวกอย่างอื่นที่ติดมาก็ไม่เอาทั้งนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เลือกออกให้หมดเลย
ค่ะ
พอคัดเอาหอยออกจากสาหร่ายแล้วก็ฉีกให้เป็นชิ้นละเอียดละเอียด
หรือว่าต้องคัดออกให้หมดก่อน อ๋อตากไปเลยก็ได้ใช่ไหมคะอ่ะไหนลองสิ นี่ก็ยียีมันเหรอคะจนมันละเอียดเลยไหม ตอนนี้มันละเอียดพอแล้วหรือยัง พอจะตากได้ไหมคะอ้อยอยากเห็นตอนตากแล้วล่ะ ตากได้แล้วเนาะไหนลองตากให้ดูหน่อย เอาเยอะเอาน้อยแค่ไหนอ๋ออย่างนั้นนะ จุก เห็นน้องก็ตากอย่างนี้เราไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรแล้วใช่ไหมคะ ล้างแต่น้ำทะเลแล้วเอาขึ้นได้เลย
การตากสาหร่ายก็ค่อยๆวางแผลให้บางเพื่อให้มันแห้งเร็วๆ สาหร่ายพวกนี้ตากตอนแดดจัดๆวันเดียวก็แห้งค่ะ
ลิง
เด็กๆทยอยเก็บสาหร่ายมาตากให้แห้งวันละนิดวันละหน่อย จนมากพอก็จะแบกเอาไปขายที่บ้านกำนันประจำตำบลเกาะยอ เป็นโกดังรับซื้อสาหร่ายของชาวบ้าน
มองต้นละมุดดูสิเล่าให้เราฟังหน่อยต้นละมุดเวลาออกทีมันออกเยอะไหมคะ
บ้านของกำนันอยู่ไม่ไกลค่ะแต่ต้องเดินข้ามเนินเขาเตี้ยๆ
ออกเยอะ
ผ่านป่าละเมาะและสวนของชาวบ้าน วันนี้เด็กๆจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นนิดหน่อย เพื่อเตรียมไว้ใช้จ่ายในวันเปิดเทอมค่ะ สาหร่ายผมนางเมื่อตากแห้งแล้วจะมีน้ำหนักเบาค่ะ อ้อยบอกว่าสาหร่ายแห้งที่อ้อยแบกนี้หนักประมาณ 3-4 กิโลกรัม ถ้ายังสดๆแล้วก็จะหนักประมาณ 20 กว่ากิโลกรัม เพราะสาหร่ายอวบน้ำค่ะ ตากเอาไว้แล้วน้ำก็จะระเหยออกเป็นจำนวนมาก เดินผ่านเนินเขา ผ่านบ้านหลายหลัง เพื่อจะเอาสาหร่ายไปขายบ้านกำนัน ระหว่างทางมีคนเก็บสาหร่ายมาตาก
สาหร่ายมากกว่าคนบ้าน
และแวกบ้านกำนันนี้มีคนเลี้ยงสาหร่ายกันเยอะแยะเลยค่ะ
แถวนี้เขาเรียกว่ามากกว่า
ค่ะ
แต่ของเราส่วนมากจะจากที่มันออกตามธรรมชาติใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณลุงอีกนานไหมจะแห้ง บายบายนะคะ
ที่บ้านกำนันสวัสดิ์มีสุวรรณ กำนันตำบลเกาะยอ รับซื้อสาหร่ายผมนางแห้ง ป้ากัลยามีสุวรรณ ภรรยาของกำนันเป็นคนรับซื้อค่ะ
นี่ไงถึงแล้วป้าเอาสไลด์มาส่งค่ะ
เอาช่างไปเลย
ไหนใครช่างก่อน กี่กิโลป้า
พอเด็กๆหิ้วถุงสาหร่ายมาถึง ก็จัดการเอาขึ้นตาชั่ง
นี่กี่กิโล กิโลคะ
นี่ก็4 กิโล
3 กว่าเกือบ4 กิโลเหมือนกันเนาะเอาละตอนเรามั่งเสร็จแล้วก็เอาไปทิ้งเอาไปใส่ไว้ในนั้นเลยเหรอคะ
4 โล 8
กิโลคะตอนนี้
4 กิโล
4 โล 8นะ
4 โล 8ค่ะ เก็บไว้ข้างในเลยเหรอคะป้า
ช่วงไหนมีสาหร่ายมากราคาก็ตกลงไป ถ้าหากหายากหน่อย ราคาก็จะสูงขึ้นเล็กน้อย
โอ้ยสาหร่ายป้าเยอะแยะเลยค่ะ
ระหว่าง 20-50 บาทต่อกิโลกรัม
นานไหมคะป้ากว่าจะได้กองเท่านี้
วันนี้สาหร่ายผมนางแห้ง
ประมาณสัก2 เดือน
ราคากิโลกรัมละ 25 บาทค่ะ
แล้วหลังจาก แกะได้หรอคะแกะไม่ออก เอ๊ะนี่สงสัยต้องใช้มีดตัดซะละมั้ง นี่ไงทำไมจะไม่ออกสบายมาก ป้าแล้วนี่มีคนมารับซื้อหรือเราไปส่งโรงงานคะ
ก็อันนี้ เอาไปส่งโรงงานค่ะโรงงานทำวุ้น
เทอมนี่ยิ่งเยอะใช่ไหม
เก็บเงิน
สาหร่ายผมนางใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ถ้าเอาไปแช่น้ำแล้วทำอาหารประเภทยำ หรือถ้าเอาไปทำลูกชิ้นสาหร่ายก็ได้ สาหร่ายผมนางมีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ ซึ่งร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้ยังสกัดทำวุ้นจากสาหร่าย เอาไปใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นเครื่องดื่ม เครื่องสำอาง ยารักษาโรค และอุตสาหกรรมอาหารหลายชนิด การนำสาหร่ายมาขายแต่ละครั้ง เด็กๆแต่ละคนจะได้ค่าสาหร่ายประมาณ100 กว่าบาทค่ะ เด็กๆไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเจ้าของเงินคนเดียวหรอกนะคะ เพราะการเก็บสาหร่ายนั้น บางทีคนอื่นๆในครอบครัวก็ช่วยกันด้วย เก็บคนละนิดคนละหน่อย จนได้สาหร่ายมากพอจะเอามาขายได้
เป็นที่ แบบ เวลา สมมุติว่าเวลาเลี้ยงปลาอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้สาหร่ายมันลมมันพัดสาหร่ายเข้ามาติดกับกระชัง ก็ได้เลี้ยงได้ สาหร่ายไปด้วย
แล้วนี่มันอะไรล่ะคะจุก
กระชังเลี้ยงสาหร่าย
เขาทำอะไรนะคะ
เอาไว้เลี้ยงสาหร่าย
เลี้ยงสลายเขามีวิธีการทำยังไงเนี่ยดูอย่างนี้แล้วไม่เข้าใจเขาทำยังไงคะเริ่มต้นนะ
เขาก็จะหาไม้มาปัก สีด้าน
ล้อมไว้
ค่ะแล้วก็เอาอวนมาล้อม
อืม
แล้วก็เอาสาหร่ายใส่ลงไป
อืม
ในกระชัง
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็มันก็จะงอกขึ้นมาเองโดยไม่ต้องเลี้ยงใช้อาหาร
อืม อ๋อไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้อาหารเลยเหรอคะ
ไม่ค่ะ
แล้วทำยังไงอ่ะ
ก็
ปล่อยมันไว้เฉยๆมันก็โตเลยเหรอ
ปล่อยมันไว้อย่างนั้นค่ะ ตามธรรมชาติ
อ๋อแล้วมันก็โตขึ้นมาเรื่อยๆอุ้ยแล้วเราไม่ต้องลงทุนแบบนี้นี่ก็สบายเลยสิคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเด็กๆเคยคิดอยากจะทำไหมคะ
เคยค่ะ
เหรอเขียดอยากจะเลี้ยงเองแล้วทำไมถึงยังไม่ได้เลี้ยงล่ะคะ
ค่ะ อุปกรณ์ไม่พร้อมค่ะ
แล้วมีปัญหาอื่นด้วยหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
อะไรอ่ะ
มันอยู่ใกล้บ้านค่ะ
อ๋อบ้านหนูไม่ได้อยู่ติดทะเลนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันจะเป็นยังไงคะถ้าเกิดเราบ้านไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลแล้วไปทำอ่ะ
ก็มันลำบากค่ะตอนข้ามถนน
อืม อืม
พ่อไม่ค่อยให้ข้ามค่ะ
ค่ะ เด็กๆเนี่ย หาสตังค์ได้แล้วตั้งใจจะไปทำอะไรกันบ้างเอาเขียดดีกว่า เขียดตั้งใจเอาตังค์ไปทำอะไรคะ
ซื้อเสื้อค่ะ
ซื้อเสื้อเสื้อสวยๆหรือว่าเสื้อ
เสื้อนักเรียนค่ะ
อ๋อเสื้อนักเรียนใช่ใช่เพราะมันเปิดเทอมแล้วนี่คะ
ค่ะ
นอกจากเสื้อแล้วมีอะไรอีกบ้างนะจุก
กระโปรงกระเป๋า
กระโปรงกระเป๋า
ค่ะ
ซื้อทั้งชุดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนังสือด้วยหรือเปล่าคะ
หนังสือด้วยค่ะ
หนังสือด้วยนะแล้วอ้อยล่ะคะนอกจากเสื้อผ้าแล้วเอาตังค์ไปทำอะไรอีกคะ
ฝากธนาคารค่ะ
อ๋อเอาฝากธนาคารด้วย เด็กๆทุกคนเอาเงินฝากธนาคารหมดเลยเหรอคะ
ไม่หมดเอาไปซื้อชุดนักเรียน
เอาไปซื้อชุดนักเรียนและเขียดล่ะคะ ฝากธนาคารด้วยหรือเปล่า
ตอนเปิดเทอมเด็กๆเก็บสาหร่ายกันในวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ จนกระทั่งถึงเดือนตุลาคม น้ำฝนจะทำให้น้ำในทะเลจืดลง สาหร่ายก็เลยไม่งอกงาม เด็กๆที่เคยเก็บสาหร่าย ก็อาจจะไปจับปลาแทน ผู้คนรอบๆทะเลสาบสงขลา ก็จะมีกิจกรรมอื่นๆที่สอดคล้องกับฤดูกาล จนกว่าฤดูเก็บสาหร่ายจะเวียนมาถึงอีกครั้งหนึ่ง
ใบเขียวกระดิกไว้ ไว้สายไหลตามน้ำพัดพา เจ้ากบไม่กล้าออกมา อย่ากลัวเลยนะฉันจะพาไป